ถ้าหากว่าเราไม่ได้ ฝึกฝนอบรมตนจิตของตน ให้เป็นเครื่องรับรองธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้า ธรรมคำสอนของพระองค์ก็ไม่ทราบจะตั้งไว้ตรงไหน และธรรมคำสอนที่พระพุทธเจ้าเอาออกมาเทศนาเผยแพร่ที่เรียกว่าศาสนา ให้พวกเราได้ปฏิบัติ ประพฤติตามนั้นน่ะ เบื้องต้นพระพุทธเจ้าก่อนที่จะได้นะ ท่านต้องฝึกฝนอบรมตัวของพระองค์อยู่ตั้งนาน หกปีที่เราทำทุกขกิริยา พยายามฝึกฝนใจอย่างเดียวอบรมใจอย่างเดียว คือให้ใจถอนออกเสียจาก โลภคือความโลภความโกรธความหลง ให้ใจถอนออกจากกองกิเลส ธรรมะกับกิเลสคือปัญญา มันเป็นเครื่องฟอกกิเลสธรรมะกับกิเลสมันเป็นปรปักษ์กัน ธรรมะคือคำสอนของพระเจ้าที่บริสุทธิ์นั้นมันเป็นปรปักษ์กันกับตัวกองกิเลส เช่นท่านสอนให้พากัสละจาคะกิเลสมันมีแต่สะสมอยากจะได้ หรือสอนให้สละจาคะเฉลี่ยความสุขให้แก่คนอื่น แต่ว่ากิเลสนั้นมีแต่สะสมอยากจะ กอบโกยเอามาเข้าตัว อันนี้เป็นปรปักษ์กันอย่างนี้ ถ้าคนใดยังมีมัจฉริยะตนีอยู่ในใจ ท่านสอนสละ ไม่ค่อยอยากจะฟัง ท่านสอนให้จาคะเฉลี่ยความสุขให้แก่คนอื่นไม่อยากฟัง เป็นพิษเป็นสงเกิดขึ้นมาในใจ ถ้าคนใด ที่มีการสละจาคะ เรียกว่ามีพื้นฐาน อยู่แล้ว ท่านสอนให้สละจาคะ เพื่อเฉลี่ยความสุขของตนที่มีอยู่เพื่อคนอื่น มันซาบซึ้งเข้าถึงหัวใจดีอกดีใจอิ่มอกอิ่มใจ ว่าตนปฏิบัติถูกต้องตามทำนองของธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า เห็นตามด้วย สุขทั้งตนที่ตนได้ให้คนอื่นสุขทั้งคนอื่นที่ได้รับ ของแจกจากเรา นี่แหละที่ว่าที่ที่ว่า พื้นฐานของธรรมะ ถ้าหากว่ามันมีที่ตั้ง ชำระพื้นฐานของตน ให้มันสะอาดบริสุทธิ์แล้วธรรมะยังเข้าไปตั้งลงไปได้ มันมีที่ตั้งที่อยู่ อันนี้ถ้าเกิดว่ามาเปรียบเทียบไป ให้ฟัง พอเป็นอุทาหรณ์ เช่นการทำทานดังอธิบายมานี้ ส่วนเรื่องอื่นนอกไปกว่านั้นอีก ที่ท่านสอนให้พากัน ทำความสงบ อบรมใจ อย่าให้ฟุ้งซ่านส่งไปหน้าหลัง ถ้าหากว่าเรายังไม่ทันทำความสงบ อบรมสมาธิยังไม่ทันได้ ท่านสอนให้พากันสงบอบรมสมาธิไม่ฟุ้งซ่าน ก็เป็นปรปักษ์กันอีกแหละ ไม่ค่อยชอบไม่ค่อยอยากฟัง มันจะสุขที่ไหน จะเทินแต่ส่งสายอยู่ขนาดนี้ มันก็ยังไม่มีความสุขเพียงพอกับความต้องการ สงบแล้วมันจะได้อะไร นิ่งเฉยสงบอยู่คนเดียวมันจะได้อะไรมันก็เป็นคนโง่เท่านั้นสิ มันเลยไม่เข้ากัน จึงว่าเป็นปรปักษ์ ของธรรมะคือที่ท่านสอนให้สงบ ถ้าคนใด มาตั้งใจฝึกฝนจิตใจของตนให้สงบคือบางทีเห็นด้วยตนเองอีกซ้ำความยุ่งเหยิงและวุ่นวายเห็นเป็นอันตรายของความสุข ถ้าหากเราสงบอยู่นิ่ง หรือว่ามีความเบิกบานเยือกเย็นอยู่คนเดียว พอดีท่าน อธิบายถึงเรื่องความสงบ ว่าเป็นความสุข สมกับบาลีที่ว่านัตถิสันติปรังสุขะ ความสุขเสมอด้วยความสงบไม่มี มันซาบซึ้งเข้าไปถึงใจเลยแม้มันสมจริงทุกสิ่งทุกประการ ความสงบเป็นความสุขจริงแท้จริงทีเดียว ใครจะให้เงินหมื่นเงินแสนใครจะให้วัตถุสิ่งของใดๆก็ตาม ไม่ได้รับความสุขเหมือนกันกับเราได้รับความสงบ เพราะท่านสอนในสละมันสละอยู่แล้วคือฐานที่สละจิตของเรามีฐานคือสละอยู่แล้ว รู้สึกเห็นโทษอยู่แล้ว ในการวุ่นวาย เราพยายามอยากจะถอนอยากจะละอยู่แล้วพอท่านถอนพอท่านสอนว่าการละ ความวุ่นวายสงสัย จิตสงบลงไปได้นั่นแหละเป็นความสุขยิ่ง ก็เลยไปถูกอกถูกใจเลยชอบใจใจของเราหนักแน่นแน่วแน่ก็อีก เรามีแต่พยายามที่จะ รักษาความสงบนั้นไว้ได้ แล้วก็หาอุบายที่จะทำความสงบนั้นให้แน่นแฟ้นยิ่งเข้าไปกว่าเก่า เนี่ยคำที่ว่าฐานของธรรมะมันมีอยู่ ธรรมทั้งหลายที่อธิบายมามากมายก็เหมือนกัน ถ้ามีฐานเป็นที่ตั้งแล้ว ก็ยากที่จะจับได้ เพราะธรรมะ คำสอนของพระพุทธเจ้าที่พระองค์ออกมาประกาศนี้นั่น ล้วนได้จะเกิดจากความสงบ คือจิตของพระองค์เป็นสมาธิแล้วชำระจิตใจให้ใสสะอาดบริสุทธิ์ พุทธผ่องดีแล้วนั้น สิ่งใดที่มาผ่าน มาปรากฏ ในนั่นก็ปรากฏชัดขึ้นมาเลย เหมือนกับกระจก ที่ใสสะอาด ละอองนิดเดียวมาติดอยู่กับลูกก็เห็น ว่ามีละออง จิตของพระพุทธองค์ใสสะอาดแล้ว กิเลสทั้งหลายจะมาผ่านตรงนั้นก็รู้ได้เห็นได้ชัด เห็นหน้าเห็นตาเห็นลักษณะท่าทีกิริยามันชัดเจนในทุกสิ่งทุกอย่าง เหตุนั้นพระองค์จึงนำมาประกาศหรือนำมาสอน คือมาตั้งศาสนาให้พวกเราได้ปฏิบัติ เช่นที่พระองค์ท่านสอนว่า ความโลภ เป็นอันตรายของธรรมอย่างยิ่ง ความโลภ เป็นอันตรายของธรรมอย่างยิ่ง คำว่าโลภในที่นี้น่ะคือมันอยากได้มาก ไม่ใช่ว่ามันอยากได้พอดีพองาม อย่างบางคนที่ซื้อขาย ซื้อถูกขายแพง แลกเปลี่ยนเอากำผลกำไรก็เป็นตามธรรมดาแต่อันนี้มันอยากได้มากๆขึ้นไป มันเลยเกิดเป็นการฉ้อการโกงขึ้นมา อันนั้นมันโลภเกินประมาณเรียกว่าท่านว่าโลภ อันนี้มันเลยเป็นเป็นอันตรายของธรรม ธรรมคืออะไร เมื่อมันเกิดความโลภขึ้นมาแล้ว กรรมอื่นที่ว่า มันไม่ที่เราจะไม่ทำก็ไม่มีอีก คือฉ้อก็เกิดขึ้นมาได้โกงก็เกิดขึ้นมาได้ลักขโมยก็เกิดขึ้นมาได้ อิจฉาริษยาทุกสิ่งทุกอย่างกลัวเขาจะดีกว่าก็เกิดขึ้นมาได้ นั่นอาจจะเป็นอันตราย ของธรรมทั้งหลายคือธรรมที่ความสงบนั่นเอง มันเป็นอันตรายของความสงบความสุขนั่นเอง เมื่อเกิดความโลภขึ้นมาแล้วก็ร้อนวุ่นวาย ความโกรธก็เป็นอันตรายของธรรมอันหนึ่งเหมือนกัน ถ้าโกรธขึ้นแล้วปิดมิดความสุขสงบไม่มีไม่เห็นจิตเห็นใจตนเอง ถ้าโกรธแล้วก็มืดมิดปิดหมดเลย พระธรรมเกิดจากความสงบ จิตที่สงบและใสสะอาดดังอธิบายมาแล้ว อันนี้ถ้าโลภถ้าโกรธถ้าหลงขึ้นมาแล้วปิดหมดความสงบ ไม่มีส่วนแสงสว่างก็ไม่ปรากฏก็ไม่เกิดแล้วก็ไม่ทราบจะไปเอาอะไรมาพูดธรรมะคืออะไรก็ไม่ทราบ ถ้าหากแสงสว่างของจิตคือว่าความสะอาดของจิตมันมีแล้วนะ มันใสสะอาดแล้วปรากฏขึ้นมาในที่นั้น ธรรมทั้งหลาย พูดได้อธิบายได้ว่าอะไรเป็นอะไร เห็นอยู่ในความสว่างนั้นเลย ธรรมคือว่าเกิดจากความสงบ คำสอนพระเจ้าเกิดจากความสงบ เหตุนั้นผู้ซึ่งจะฟังธรรมคำสอนพระพุทธเจ้าจะต้องพากันทำความสงบ ได้จิตส่งไปมาหน้าหลัง ให้ตั้งอยู่เฉพาะ รักษาสติกำหนดจิตให้อยู่เฉพาะ ในที่เดียว เมื่อจิตเฉพาะตั้งสติแล้วให้รักษาอารมณ์ไม่ให้จิต ฟุ้งซ่านส่งสายและไม่ให้อารมณ์ภายนอกเข้ามาแทรกซึม ในที่นั้นมีความสงบเย็นใสสะอาดมีความสงบสว่างอยู่ในที่นั้น คำว่าสว่างนี่คือว่ามันเห็นใจอยู่นั่นเอง กิเลสทั้งหลายมันเกิดจากใจไม่ใช่เกิดจากที่อื่น โกรธมันก็เกิดจากใจมาก่อนโลภมันก็เกิดจากใจมาก่อนความรักความชังมันเกิดจากใจมาก่อนไม่ได้เกิดจากที่อื่น เมื่อ ใจมันสงบแล้วสติตั้งมั่นอย่างนั้นมองเห็นใจใสสว่างอยู่ตลอดเวลา พอดีความโลภมันมาก็ปรากฏ ก็ผลักออกไปแล้วกำจัดออกไปความโกรธมันเกิดขึ้นมาความหลงมันเกิดขึ้นมา เห็นว่าเป็นโทษเห็นว่าเป็นของมัวหมองเป็นเครื่องไม่ผ่องใสมาปิดบังความผ่องใส แล้วก็กำจัดออกไปทำลายมันไปผลักมันออกมันหนีไป มันก็ยังเหลือแต่ใจอันใสสะอาดถึงแม้เราจะไม่บัญญัติ ว่านั่นเป็นโลภโกรธหลงเราไม่ต้องไปบัญญัติ ก็ไม่มีปัญหาอะไรคือขอให้เราชำระใจเราสะอาดแล้วก็เป็นใช้ได้การปฏิบัติคือต้องการชำระใจอย่างเดียว ให้ใจสะอาดอย่างเดียว เมื่อเราเข้าใจรักษาใจได้อย่างนี้ฟังธรรมอยู่ตลอดเวลา ถึงคนอื่นจะไม่เทศพระเจ้าพระสงฆ์ครูบาอาจารย์ไม่เทศก็เป็นอันว่าเทศอยู่ในนั้น คือมันเห็นอยู่ในที่นั้นท่านเทศก็เทศให้รู้จักอันนั้นน่ะสอนให้รู้จักอันนั้นน่ะ คือกิเลสที่มันมาเป็นฝ้าปกปิดความ สว่างอันนั้นน่ะ เมื่อเราเข้าใจเห็นชัดอันนั้นเราชำระนั้นก็เป็นอันว่าเราฟังเทศถูกต้องแล้วเราปฏิบัติศาสนาถูกต้องแล้ว ที่เขาที่ท่านแสดงถึงเรื่อง เรื่องพระพุทธเจ้า รู้ถึงธรรมทั้งหลายเรียกว่าสัพพัญญูรู้ซึ่งสัพพธรรม คือธรรมทั้งหลายนั้น ไม่ใช่ว่าท่านไปตามรู้ทั่วบ้านทั่วเมืองทั่วโลกทั่วแผ่นดิน ท่านไปรู้ตรงนั้นแหละ ของมากๆที่กระจายกระจายอยู่ใครจะไปตามรู้ได้ ต้องมารวมในที่นั้นจึงค่อยจะตามรู้ได้พระพุทธเจ้าก็เช่นเดียวกัน ต้องมาเห็นในที่นั้นปรากฏในที่นั้น อะไรๆเกิดขึ้นในที่นั้นจึงเรียกว่ารู้ได้รู้ซึ่งสิ่งสารพัดต่างๆที่เกิดขึ้นในที่นั้น ไปรู้เรื่องวิชาภายนอกไม่ต้องการหรอก พระพุทธเจ้าทำไมต้องการสาวกทั้งหลายทำไมต้องการวิชาของโลกมันมีที่สิ้นที่สุด กสิกรรมกสิกรวิชาหัตถกรรมวิชาพาณิชกรรม สารพัดวิชาทุกอย่าง อย่างการทำไร่ทำนาเลือกสวนต่างๆก็ดีค้าขายก็ดีไม่มีไม่มีที่สิ้นสุด ทำไปเถิดทำไปเท่าใดก็ทำไปเถิดคนนี้ทำไปอายุร้อยปีตายแล้วคนอื่นยังมาทำต่อไปอีกคนอายุร้อยปีก็ทำไม่ไม่จบไม่สิ้นไม่มีที่สิ้นที่สุด เรื่องของโลกมันต้องเป็นอย่างนั้นวิชาของโลกมันเป็นอย่างนั้น เหตุนั้นจึงว่ามันโลกทั้งหลายจะตามไม่รู้ไม่รู้จักจบจักสิ้น ในผลที่สุดก็หมุนเวียนกลับมาของเก่านะ อย่างการอาชีพ จะเป็นเกษตรหรือว่าการ ทำไร่ทำนาเลือกสวนก็ตามวานิชกรรมจะเป็นการค้าขายก็ช่าง อุตสาหกรรมจะเป็นการ โรงงานทำงานอะไรต่างๆก็ช่างเถอะ ทำไปแล้วก็ เวียนมาหาของเก่าน่ะมาหาอะไร ก็คือมาใส่ปากใส่ท้องมาเลี้ยงชีพอันนี้ พอมีชีพคือว่ายังมีชีวิตอยู่ก็ทำต่อไปอีกทำได้แล้วก็กลับย้อนมาเลี้ยงอันนี้แหละมาเลี้ยงจบอันนี้แหละอันนี้ยังไม่ยังมีชีวิตอยู่ก็ทำต่อไปอีก วนไปเวียนมาอย่างแค่นี้ เมื่อนี้ ยังไม่แตกไม่ดับก็ต้องเป็นไปตามเรื่องของมัน แตกดับไปแล้วงานนั่นก็ยังค้างตึงอยู่นั่นน่ะยังไม่หมดไม่จริงไม่สุด นี่เรื่องโลกเป็นอย่างนี้ อันนี้เรื่องธรรมหาได้เป็นเช่นนั้นไหม ธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า เบื้องต้นเราจะพากันรู้ได้ อย่างว่าพวกฝึกหัดภาวนาอย่างที่อธิบายฟังนี่นะ ยอมสละยอมปล่อยยอมวางถึงงานนั้นจะมีหนาแน่นสักเท่าไหร่ยืดยาวสักเท่าไหร่ก็ตาม ทอดทิ้งปล่อยวางจิตสงบหมดหนทางไม่มีทางไป สงบเยือกเย็นลงแล้วไม่มีทางไปได้รับความสุขในที่นั้นถึงแม้จะไม่มีวัตถุอะไรปรากฏขึ้นก็ตาม นางอธิบายมาแล้ว พอสงบมันก็สุขพอปล่อยวางมันก็เย็น นี่มันไม่ร้อนมันมันเย็น ฉะนั้น ธรรมจึงว่าเป็นของเย็นธรรมจึงว่ามีที่สิ้นที่สุดอันนี้ความสุขเพียงแค่นี้แล้วก็พอจะรู้ได้ ถ้ามีปัญญาฉลาดเฉียบแหลมยิ่งเข้าไปกว่านั้นอีกอย่างภาษาวกพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ท่านตามค้นคว้าหาต้นตอของสิ่งทั้งหลายทั้งปวงหมดในโลก เช่นจิตมันส่งสายปรุงแต่งวุ่นวายในสารพัดทุกอย่างอันนั้นก็จะทำอันนี้ก็จะทำอันนั้นก็คิดอันนี้ก็นึก ส่งไปส่งไปตามไปรู้เหตุผลของมัน มันทำไปทำไมทำไปเพื่ออะไร มันเกิดจากอะไร สิ่งทั้งปวงหมดซึ่งถือว่าเป็นเราเป็นของเรานั้นเป็นของเราจริงหรือไม่อะไรเป็นของเราแน่นอน ตามคนตามตัวเห็นเหตุเห็นผลมาทุกสิ่งอย่าง อย่างว่าเราทำสวนหรือทำนา ซึ่งถือว่าเป็นของเรานาก็เป็นของเราสวนก็เป็นของเรา ท่านตามไปค้นคว้าเห็นหมด แต่ก่อนเป็นของใครนอกจากก่อนที่เราจะไม่ไปเอาเป็นของใครก่อนที่เราจะไปเอาเป็นของใครสวนก็ดีที่ดินก็ดีเป็นของใคร จะเป็นของปู่ย่าตาทวดก่อนจากปู่ย่าตาทวดเป็นของใครตามไปตามไป จนไม่มีที่สิ้นที่สุด ในผลที่สุดไม่ใช่ของใครทั้งหมดเลยจบกันลงเพียงแค่นั้นจบคือว่าไม่มีของใคร คราวนี้ถึงเรามายึดมันก็ไม่ใช่ของเราอีก เราตายไปแล้วเป็นของคนอื่นอีกก็ตกลงก็เลยสุดกันเพียงแค่นั้น ไม่ใช่ของใครทั้งหมดเป็นอนัตตาท่านเลยพิจารณาเห็นต้นตออย่างนั้นเนี่ยท่านยังจบลงไปได้ คนที่ไม่มีไม่มีปัญญาพิจารณาเห็นของจริง มีแต่ว่าของกูของกูล่ำไปอะไรก็ยึดถือล่ำไป ของนั้นมีอยู่ก็ยึดของนั้นหายไปก็ยึดเป็นทุกข์เป็นโศกเพราะของนั้น อันนี้ส่วนภายนอก ส่วนตนตัวคือตัวของเราก็เหมือนกัน ในแก่สังขาร ร่างกายที่เรียกว่าขันธ์ห้า รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณที่อยู่ในตัวของเรานี่ รูปคือตัวของเราเนี่ยเป็นของเราจริงหรือไม่ เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเป็นของเราจริงหรือไม่ ท่านตามมาค้นคว้าจริงๆนะท่าน รูปเป็นของใคร ที่เราอยู่นี่ที่เราอาศัยมาอยู่นี่ เป็นของเราจริงหรือไม่ ถ้าเป็นของเราจริงๆมันก็คงจะไม่แก่ใครไม่อยากแก่สักคน มันก็คงจะไม่เจ็บใครๆก็ไม่เจ็บสักคน คงจะไม่เฒ่าไม่ตาย เพราะการตายใครก็ไม่อยากตายแต่ไม่อยากตายมันก็ยังตายอยู่มันเป็นของใคร เมื่อมันเป็นไปตามเรื่องของมันเราเราจะถือว่าของเราได้ไง ก็ตกลงว่าไม่ใช่ของเรามันเกิดขึ้นมาแล้วมันก็แปรปรวนไปตามสภาพของมัน มันเป็นเรื่องของธรรมชาติธรรมดามันเป็นอย่างนั้น พอเราเข้ามาครองเท่านี้แหละก็ถือว่าเป็นของเราเหมือนกับเราไปครองที่ดินนั่นแหละ คือเราไปยึดเอาที่ดินคือ นาหรือที่ดินนั่นแหละเหมือนเหมือนกันอันนี้ก็เหมือนกัน อย่างนั้นพิจารณาเห็นอย่างนี้ ท่านสละปล่อยวางลงไปได้ ท่านทิ้งอันนี้เสียปล่อยวางนี่แหละยังเหลือแต่ใจ อันนี้ใจก็ปรากฏขึ้นมาเป็นเวทนา เช่นสุขเช่นทุกข์ทุกข์ก็ดีสุขก็ดี เป็นของใครมีตนมีตัวมาจากไหนใครเป็นบิดามารดาของสุขของทุกข์นั้นเวทนานั้นใครเป็นญาติเป็นวงของสุขของทุกข์นั้นก็เปล่าเท่านั้น มีแต่เรื่องกระทบกันเท่านั้น สิ่งทั้งภายนอกภายในกระทบกัน เช่นเย็นร้อนอ่อนแข็ง หนาวมันมากระทบกับกายก็ปรากฏว่า หนาวสั่นสะท้านไม่สบายหรือร้อนกระสับกระส่ายก็เพราะภายนอกมากระทบกับภายในหรือของแข็งมากระทบกับตัวของเรา หรือของนุ่มนวลมากระทบกับตัวของเราเขาปรากฏรู้สึกขึ้นมาชอบใจไม่ชอบใจ มันก็เพียงแค่นั้นแล้วมันก็หายไป มันก็ไม่เห็นอยู่ถาวรแน่นอนสักเท่าไหร่มันก็ไม่ใช่ของใครทั้งหมดมันเกิดขึ้นมาแล้วก็หายไป ท่านอยู่พมาเปรียบเหมือนกับ น้ำที่มันเป็นต่อมแล้วดับไปเป็นฟองดับไปเป็นฟองขึ้นมาหน่อยนี่ก็ดับไปดับไปให้เป็นอยู่งั้น แต่ว่าอาการที่มันดับไปนั่นอย่างเวทนาที่เจ็บหัวปวดท้องมากๆนี่ มันเจ็บแล้วมันหายไปเจ็บหายไปเป็นขณะขณะนิดนิดเดียวมันขณะทียิบเลย ที่มันเจ็บหายไปหายไปถ้ามันทียิบเข้ามาก็กลายเป็นทุกข์มากขึ้น ถ้าหายมันห่างๆมันก็ทุกข์น้อยลงไป อันที่มันเจ็บมากมันมันทียิบเลย เจ็บอันนี้หายไปแล้วก็ ขณะจิตนี้หายไปขณะอื่นเข้ามาอีกขณะนี้หายไปขณะอื่นมันขณะจิตนี้ทียิบเราจะเกินยากที่เราจะจดจำและยากที่เราจะตามรู้เพราะปัญญาเราไม่ทันสติของเรามันน้อย นี่เวทนา ของเกิดขึ้นดับไปดับไปไม่ใช่ของใครทั้งหมด แล้วใครจะมาหล่อเลี้ยงเอาเวทนาไว้ ให้มันอยู่ในโลกอันนี้ก็ไม่มีแล้วใครจะพักให้มันหนีมันก็ไม่ได้ เมื่อมีอันนี้เมื่อมาเกิดมาอยู่ในโลกแล้วมันก็มาปรากฏอย่างนี้แหละคือมาได้ร่างกายนี่ก็ปรากฏมีอายตนะภายในภายนอกกระทบประสบมาแล้วก็ปรากฏอันนี้เรียกว่าเวทนา นั่นก็ไม่ใช่ของใครอีกเหมือนกัน สัญญาคือความจำก็ยิ่งแล้ว จำโน่นจำนี่อะไรต่างๆจำว่า สิ่งสารพัดวัตถุที่เราจำไปนั้นจำเนี่ยก็หายไปจำได้หน่อยก็หายไประลึกได้ นานแสนนานนั่นก็หายไป แต่ลองคิดดูทั้งที่จะเกิดมาทั้งทั้งทั้งป่านนี้นะบางสิ่งบางอย่างที่เรา จำได้แม่นที่สุด ที่เราเกลียดและเราโกรธที่เรารักที่เราชอบที่สุด เราเคยประสบมาแล้วเดี๋ยวนี้มันหายไปไหนกันหมด มันก็หายไปงั้นอันนี้ก็มีตัวเหมือนกัน อันนี้เรียกว่าเวทนา เรียกว่าสัญญา อนัตตาเหมือนกัน สังขารคือความปรุงความแต่ง มันแต่งขึ้นมาเรียกว่าปั้นน้ำเป็นตัวขึ้นมาได้ อย่างที่เขาภาษาตลาดเขาเรียกว่า สร้างวิมานบนสวรรค์ ต้องการรวยแล้วก็คิดปรุงแต่งอันนั่นก็จะได้อันนี้ก็จะดีอันนั่นก็จะมีอันนั่นก็จะวิเศษวิโสนั่นก็ของกูอะไรต่างๆสักพัดทุกอย่าง การทำมาค้าขายก็โอ้ยมันก็จะรุ่งจะรวยวันสองวันนะ การทำนาทั้งสวนก็ดูมันจะรุ่งจะรวยวันสองวัน เล่นไพ่เล่นโปแล้วถึงซื้อลอตเตอรี่ก็แหมนึกว่าจะรวยได้เงินหมื่นเงินแสนเงินล้าน เนี่ยเป็นอย่างเงี้ยเรื่องสังขาร แล้วก็ไม่เห็นมีอะไร บางทีก็ได้บางทีก็ไม่ได้บางทีก็เกิดปรากฏบางทีก็ไม่ปรากฏ ที่แน่ที่สุดก็คือปรากฏเพราะความเราปรุง เราปรุงขึ้นมาปรากฏมาเลย พอเราวางก็หายไป สิ่งนั้นจะมีหรือไม่มีก็ช่าง มันมีแล้วปรุงขึ้นมา บางทีก็มีขึ้นมาจริงๆจังแต่ถึงขนาดนั้นมันก็วางมันก็หายไปเหมือนกัน บางอย่างมันไม่มีแต่เราปรุงขึ้นมาให้ปรากฏให้เป็นของมีขึ้นมาพอหายปรุงก็หายตามกัน อยู่ที่สังอันนี้เรียกว่าสังขาร ก็เป็นอนัตตาเหมือนกัน วิญญาณคือความรู้สึกวิญญาณที่นี่ ในขั้นห้านี่หมายเอาวิญญาณที่ รู้จัก รู้สึกในทางอายตนะทั้งหกคือตาหูจมูกลิ้นกาย เรียกว่าวิญญาณ อย่างตาเห็นเกิดความรู้สึกขึ้นมาครั้งแรกเรียกว่าวิญญาณ หูได้ยินจมูกถูกกลิ่นลิ้นถูกรสอะไรกายถูกสัมผัสปรากฏครั้งแรกนะ ปรากฏ รู้สึกครั้งแรกเรียกวิญญาณแล้วก็ต่อไปก็ วิญญาณนั้นหายไปละ แต่สังขารไอ้สัญญาเข้ามาจำแทนนะ อย่างว่า เรารู้สึกว่า หนาวอย่างนี้แหละ คำว่าหนาวนั่นเป็นสัญญานะ เป็นสัญญานะพอรู้สึกครั้งแรกน่ะ พอรู้สึกครั้งแรกนั่นเป็นวิญญาณ พอหนาวนั่นเป็นสัญญา อยากจะได้ผ้ามาห่มอยากจะผิงไฟเป็นสังขาร และก็หนาวนั่นแม้มันเย็น เยือกเอาจริงๆจังอันนั้นเป็นอุปทาน อันนี้ตัววิญญาณหายปั๊บหายวับไปเดียวไปดาวแท้ๆทีเดียว ไม่ใช่ตนไม่ใช่ตัวจริงจังไม่มีตนมีตัวเหมือนกัน นี่เรียกว่า วิญญาณ ในผลที่สุดสรุปรวมใจความแล้วว่าคือความถืออันเดียว ถ้าถือนานก็อยู่นานถ้าถือไม่นานก็หายวับไปเดียวก็ได้ ไม่ว่าเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณรูปก็ไม่เหมือนกัน รูปถ้าหากว่าเราไม่ยึดไม่ถืออย่างเราทำภาวนาสมาธิปล่อยวางหายไปไหนไม่ทราบรูปมันมี หายวับไปหมด ยังเหลือแต่ความสงบสุขยังเหลือที่จิต นี่หายได้เหมือนกันทั้งทั้งที่มีอยู่ก็หาย เหตุนั้นบางคนเข้าใจผิดไปว่า ถ้าอะไรก็ปล่อยวางอะไรก็ปล่อยอะไรก็วางมันจะได้กินอะไร มันจะอยู่ได้ไงคนเรามีแต่วางหมด ไม่ใช่วางอย่างที่คิดนึกกันนั้นภาวนาไม่ใช่อย่างนั้น วางในปัจจุบันวางเลย ในอุบายภาวนา อย่างสังขารร่างกายคือตัวของเรานี่แหละปล่อยวางแล้วก็ไม่หายไปไหนมันก็ตั้งอยู่นั่นแหละเรานั่งต้องมองอยู่นั่นแหละตั้งแต่เราเราวางในขณะนั้น วางเพื่อให้จิตสงบวางเพื่ออบรมใจ ให้เป็นสมาธิด้วยอุบายภาวนาวิธีทำกรรมฐาน มันต้องมีอุบายอย่างนี้ ไม่เหมือนกับโลกโลกนะอะไรก็ยึดอะไรก็ยึดแต่ว่าไม่ได้ อุบายภาวนากรรมฐานอะไรก็ปล่อยอะไรก็วางแต่ได้คือได้ความสุขสงบ โลกนี้ไม่จะเอาทั้งหมดแต่ไม่ได้ความสุขสงบนี่จะเดือดร้อนวุ่นวายตลอดไป โลกเราทำมันตรงกันข้ามอย่างนี้ เพราะฉะนั้นการฟังธรรม หรือการที่เราจะพิจารณาธรรมเราต้องชำระใจ ให้เข้าถึงความสงบ คือให้ปล่อยวางจากซึ่งโลก เมื่อโลกคือความวุ่นวาย แล้วยังเหลือแต่ความสงบแล้วก็กำหนดธรรมอันนี้แหละเช่นเราพิจารณารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณอย่างที่ว่านี่แหละ นี่เป็นที่นี่เป็นที่ตั้งคือความสงบเป็นที่ตั้งของธรรมธรรมมาปรากฏคือมา พิจารณาตรงที่มันสงบมันนะเอาความสงบมันนะ เมื่อมันสงบแล้วก็ยกอันนี้รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณขึ้นมาพิจารณาเรียกว่า ธรรมมาตั้งลงที่ความสงบ เมื่อเราตั้งลงที่นี่เราพิจารณามันก็ได้ความรู้ขึ้นมาชัดขึ้นมา หากว่าจิตนั้นยังไม่สงบเต็มที่ความรู้อันนั้นก็เรียกว่าชัดน้อยไปความสว่างน้อยไป ถ้าจิตมันสงบเต็มที่มี สมรรถภาพเพียงพอสามารถที่จะพิจารณา ทำนั้นชัดเจนลงไปได้ อยู่ได้นานๆก็จะเกิดปัญญาญาณรู้แจ้งแทงตลอดซึ่งธรรมทั้งหลาย คำว่ารู้แจ้งแทงตลอดหมายความว่าคือรู้สิ่งที่ควรละควรเอา สิ่งใดควรละสิ่งใดควรถอนสิ่งใดควรทิ้งสิ่งใดควรรักษาและควรจะดำเนินอย่างไรต่อไปนะรู้ได้หมดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็ทำได้อย่างนั้นไปด้วย จึงว่ารู้แจ้งชัดเจนในธรรมทั้งหลาย ถ้าเพียงแต่รู้เฉยๆละไม่ได้หรือรู้เฉยๆไม่เฉยๆไม่เห็นโทษเห็นภัย หรือ ไม่รู้จักวิธีที่จะละอันนั้นเรียกว่ายังไม่ทันแจ้งยังไม่ทันชัด ยังไม่ทันเห็นจริงยังไม่ทันถึงธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้าที่แท้จริง นี่อุบายของธรรมกรรมฐานที่อธิบายมาในวันนี้ คือว่าโดยย่นย่อแล้วแสดงว่า ธรรมทั้งหลายเกิดจากความสงบอย่างพระพุทธเจ้าเป็นต้นเมื่อสงบแล้วจิตมันก็ผ่องใส คำว่าสงบคือสงบละเสียจากความวุ่นวายซึ่งเป็นของโลก เมื่อเข้ามาถึงความสงบ ใจอันนั้น ที่สงบนั้นเรียกว่าฐานที่ตั้งของธรรม เมื่อฐานที่ตั้งของธรรมมีแล้วธรรมจะมาตั้งตรงตรงนั้นที่นั่นแหละมาพิจารณาตรงนั้นแหละ และจะได้ความรู้ว่าอันนี้เป็นสิ่งที่ควรละ สิ่งที่เราละมาแล้วมันได้รับความสุขอย่างนี้อย่างนี้เราจะได้ละอีกต่อไปในการที่มันไม่สงบมานั้นเพราะมันไม่ได้รับความสุขเดือดร้อนเพราะเราก็เห็นเราต้องการสุขอยู่แล้ว เมื่อเราละได้ได้รับความสุขเราก็เห็นลู่เห็นทางในการที่เราจะละนั้นต่อไปอีกหรือเราจะพยายามละนั้นไว้เสมอ นี่ว่ารักษาไว้ ซึ่งอุบายอันนั้น อย่างเราเห็นโทษทุกสิ่งทุกอย่างในการที่วุ่นวาย มัน พอมันแทรกเข้ามาแล้วก็รู้ตัวมันทันทีเหมือนกันกับว่าคนอยู่ เฝ้าประตู คนออกคนเข้าคนดีคนชั่วต้องตรวจตารู้จักคนดีคนชั่วอยู่ตลอดเวลา คือตัวสติ การที่หัดสติ ระมัดระวังรักษาอย่างนี้แหละเพราะความสงบแท้ๆ เพราะความสงบนั้นเบิกบานแท้ๆจึงค่อยรู้จัก ตัวการคือว่าตัวกิเลสทั้งหลาย เพราะฉะนั้นจึงว่าฐานที่ตั้งของธรรมคือความสงบเมื่อเราทำได้อย่างนี้ จึงได้ชื่อว่าเราปฏิบัติถูกธรรมและฟังธรรมคำสอนพระเจ้าได้ความและรู้เรื่อง เข้ามาเข้าถูกถูกหลักคำสอนของพระองค์
ฟังเทศก็ทำใจให้เป็นกลางกลาง ถึงจะ รู้เรื่องที่ท่านเทศถึงเรื่องธรรมที่เรื่อง เทศถึงเรื่องธาตุเรียกว่าธรรมธาตุ การภาวนาก็เหมือนกัน ถ้าตั้งใจเป็นกลางกลางไปแล้ว มันก็หมดเรื่อง ไม่ต้องเกี่ยวข้องกับอะไรนะ ความเป็นกลางกลางนั่นน่ะมันไม่ลงปัจจุบันเลย ไม่คิดอดีตอนาคต เป็นตัวภาวนาในตัวคือมันเห็นใจของเรา ใจแปลว่ากลาง ใจมือใจเท้าใจไม้อะไรต่างๆอยู่ตรงกลางนั้น แม้แต่ใจคนก็ยังชี้เข้ามาทางกลางอก นั่นแหละตัวใจ ถ้าลงกลางถึงกลางเมื่อใดนั่นแหละตัวใจ ให้อยู่นั้นเสียก่อน อย่าไปคิดนึกถึงเรื่องอะไรทั้งหมด ให้เห็นตัวนั้นไปก่อน อะไรมันออกจากกลางมาทางนั้นแหละ ถ้ามันมีหนึ่ง มันก็ไม่มีสองมีสาม ถ้ามีกลางก็มีไม่มีอดีตอนาคต มีไม่มีกลางก็ไม่มีดีมีชั่ว อันตัวกลางนั้นไม่ไม่ดีไม่ชั่วหรอก เฉยๆอยู่ หรืออยากจะรู้จะเห็นตัวกลางเป็นยังไง เราต้องกั้นใจ สักพักหนึ่งลองดู ลองกั้นโดยเดี๋ยวนี้ก็ได้ การจะพักหนึ่ง มันมีอะไรในที่นั้น ความโลภความโกรธก็ไม่มีโทสะมานะทิฏฐิไม่มีทั้งหมด ความรักความชังก็ไม่มี มันเฉยๆอยู่ ไม่คิดบาปคิดบุญไม่คิดดีคิดชั่ว